สวัสดีครับวันนี้ จะมาแกะสินค้าครับ บอกว่า อย่าลืมถ่ายวิดีโอขณะแกะซองกล่องพัสดุนะครับ วันนี้สั่งอะไรมานะ มีมีดนะเอากรรไกรนะครับ โต๊ะสั่นนะครับ แต่ในแลนเป็นสินค้าตัวนี้ ค่อยๆลากคอออกมาครับ แต่แลนออกมาแล้วครับ โอ้โหแข็ง เป็นสาย โซล่าเซลล์นะเขาเรียกอะไรเนี่ย สาย PV1 นะครับ หัวมัน 5 เมตรครับ เอามาต่อโซล่าเซลล์บนหลังคา รถเก๋ง นี่ก็ ใส่หัวมาให้ด้วยครับ ทั้งหมดมัน 5 เมตร ราคา 385 บาท โอ้โห 5 เมตรเนี่ยนะ เขาเขียนว่าขนาด ไหนเนี่ย Solar PV Cable CE 1x4 1x4 2 PFG ไม่รู้ดูยังไง แต่ว่า ก็เอา เท่าๆกับสายที่สั่งมานะครับ เดี๋ยวจะสั่งหัวมาอีกทีนึง ไว้สำหรับจำต่อครับ เนี่ยก็จะเอามาต่อกับ ชุดพวกนี้ด้วย ทำกล่อง power box ไว้แล้วครับ เนี่ยตามที่เห็นนะ สายเมื่อกี้ก็จะต่อเข้าใต้ตัวนี้ Control Charger ครับ ต่อจากแผงโซล่าเซลล์มา โอเคครับคอยติดตามตอนต่อไปครับ เวลาออกทำงานนอกบ้านเปลี่ยนสถานที่ครับไปทำงาน สวัสดีครับ หัวแข็ง